ครับวันนี้กับผมช่องตูมบูมชาแนลนะครับ พามาดูเกียวรถตัก ขึ้น Trailer ยาวนะครับ หัวลาก ไอ้จรวดทางเรียบครับสามหกศูนย์ ครับ ยาวมากเลย นี่ครับ โอ้ โอ้โห ยอดครับ โอ้โหคุณยัง โอ้ย เรือครับผม หลังจากเอายางมาเปลี่ยนนะครับ มาเอาแล้ว ใหญ่จริงครับ Trailer ก็ยาวได้อีกคันหนึ่งเลยครับเนี่ย ขึ้นได้อย่างปลอดภัยดีนะครับ ครับ สวัสดีครับผม